มันขึ้นอันนี้มาให้เราใช้ ผมว่าจะลองออกอันนี้เป็นอันแรกดูนะ กดแล้วเข้าไปตอด กดแล้วเข้าไปตอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบ หลบติ๊ก หลบติ๊ก เฮ้ย เฮ้ย อ่ะเฮ้ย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  หลบ หลบ <laughs> ผมไป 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 เอ้ย โอ้โห ไหวเหรอวะ
Enemy has been slain. You have slain an enemy.
ไอ้นั่นมันหนีได้อะ <laughs> ใช้อะไรไปก็น่าจะไม่คุ้มเท่าไหร่
Killing spree.
แป๊บนึงได้ปะ เอ้าไม่น่าได้ละ ขอโทษ ใจเย็น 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 โอเค สวย
You have slain an enemy. An ally has been slain.
โหย นิดเดียวว่ะ นิดเดียวว่ะ เราต่างคนต่างนิดเดียวว่ะ แต่ข้างบนนี่คือฟรีแบบฟรีจัดเลยนะ <laughs> โอ้โถเอ้ย เฮ้ย อ่า พลาด ผมจะทิ่มมันแล้วกลับมาเว้ย มัน ทำไมมันทิ่มมันไม่ได้วะ เหมือนจะมีอะไรแบบบางอย่าง ปิดผมไว้เมื่อกี้นี่ สิ่งที่มองไม่เห็นปะ ไม่มีอันติอะดิ นี่ทำอะไรไม่ได้เลยวะ อันนี้เหมือนเมื่อวานอีกแล้วอะโดน
Has been destroyed.
เอ่อ เล่นฟิตแล้วโดนไอ้เนี่ย โถ่เอ้ย กูโดนล่อซื้อ
You have been slain.
สวย ได้เครื่องรางปะน้อง ได้เครื่องรางปะได้เครื่องรางปะกำลังไปกำลังไป
An ally has been slain.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ๊ย โอ้โห นิดเดียว
An ally has been slain.
โอเคสวย
An enemy has been slain.
An ally has been slain. Enemy double kill. Your turret has been destroyed.
เฮ้ย อะไรวะ ทำไมผมกด ไอ้นี่มันไม่ได้อะ ทำไมผมกด Ignite ไม่ได้วะทุกคน เคทลิน สวย
Killing spree.
มันจะตามปะ
An enemy has been slain. An ally has been slain.
โอ้โห กดพลาด
Rampage. An ally has been slain.
เอา พาเพื่อนตายซะงั้นกู แต่กูรอด <laughs> เอาน้องชายเอา เอาได้เฉย เกือบจะ เกือบจะไม่ตรงใจกันแล้ว โดด ราหุยมันโดดทะลุไอ้นี่ไม่ได้
Killing spree.
โอเค เคสลินเกิน เคสลินเกิน เคสลินเกินไปละ
Enemy triple kill.
อืม ตรงนี้มี เอ่อ ยีกับลี โอ้โห ชื่อแม่งยากทั้งคู่เลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
An ally has been slain.
สวย แต่ไม่ได้ว่ะ ยากว่ะ โอเค เออ
You have slain an enemy.
โอ้โห
An enemy has been slain.
สวย มันต้องงี้ดิวะนนท์ พี่จะเอาช็อตนี้ลง คลิปนี้พี่จะเอาลงให้เพื่อให้เป็นความภาคภูมิใจของลูกเองว่ะ เออ แล้วเองก็ให้ลูกเองดูนะ แบบลูกเองโตเองก็ให้ลูกเองดูว่า เนี่ย ช็อตเนี้ยพ่อคือฮีโร่ นะ นนท์น้องพี่ สวย อะไรอะ มึงอะไรอะ เฮ้ยไม่ดีว่ะไม่ดีว่ะอันนี้คือจังหวะไม่ดีละจังหวะไม่ดีละมันโถมละมันโถมละ เฮ้ยสวยสวยแบบสวยโคตร
Slain.
เอาโดนนะนะ
Slain.
นี่ไม่กล้าเข้าฝั่งมันอยู่เยอะ หลายตัวเกิน เฮ้ย มันจะไม่ได้ดิ โอเค เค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 
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
สวย
Double kill. Double kill.
สวย โถย เฮ้ยเสียอันติว่ะ เสียอันติแบบไม่ได้ทำ damage ด้วย แย่ละ สวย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 
Slain. Killing spree.
เฮ้ยอุ้ยกลัวติดกับดักจัด รอดได้ไงวะเนี่ย แป๊บนึงนะอย่าอย่าเพิ่งทำอะไรนะ เฮ้ยถอยเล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 ย
An ally has been slain. Rampage.
อ้า โอ้โห สองฝั่ง
You have slain an enemy. You has been slain.
มันตายแล้วมันไม่มี damage แล้วเอาง่ายๆอ่ะเหตุผล <laughs> คิดง่ายๆคือฝั่งมันไม่มี damage อ่ะ เหมือนตอนที่เราเล่นเลยครับ โอ้โห Guardian Angel ว่าไงสวยจัด
An enemy has been slain.
You have slain an enemy.
เรียบร้อยไปครับ ผมเดินไปล่อให้นนท์ซ้อนพี่ โอ้เจ๊แม่ง
You have slain an enemy.
โอ้โห พี่ไม่เห็นน้องชาย <laughs> พี่กระโดดพุ่งเข้าไปทิ่มมัน
An enemy
แล้วพี่ก็หายไปเลย
slain. You have slain an enemy.
สวยครับ
Kill.
คือแบบ
An enemy has been slain.
คือแบบจุก จุกยับยับอ่ะ จุกสามสิบห้าจังหวะเมื่อกี้เนี้ย ใครดูทันบ้างอ่ะ ผมบอกเลยว่ามันเป็นแบบว่าสัมผัสเทพนะเมื่อกี้นี้ ถ้าเกิดว่าใครที่ดูทันนะคือแบบสัมผัสเทพนะครับ
You have slain an enemy.
โอ้โห เดี๋ยว เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อันติให้โดนแค่นั้นพอใช่ป่ะ สวย
Your team has destroyed a turret.
โอเคครับ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะ ครั้งนี้ผมขอว่าจบเกมนะ ผมจะเอาคลิปนี้ไปลงเป็นของขวัญให้ลูกไอ้นนท์ <laughs>
Victory!
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามจนถึงตอนนี้นะครับ ยังไงขอฝากช่อง Hipztoey ครับ ทาง Twitch ที วี อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะครับผม เป็นช่องทางในการ live stream เกม LOL หรือว่า League of Legends โดยเฉพาะของผมนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ไม่มีคำบอกลา มีแต่คำบอกไม้อย่างเดียว เจอกัน